สวัสดีครับ FC ครับมื้อนี้กับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ปล่อยโตคาราวาน รถยนต์ภาคอีสาน 20 จังหวัด
ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ก็เรียนท่านสมชาย ชมพูน้อย ผู้อำนวยการภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ท่านธงชัย แสนทวีสุข ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีนะครับ ท่านผู้ประกอบการท่องเที่ยวจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ในนามของจังหวัดยโสธรนะครับ ก็รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่วันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาพบกับทุกท่านนะครับ แล้วก็ได้มาในส่วนของการปล่อยแถวนะครับ หรือว่าขบวนคาราวาน รถยนต์ส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยว พิชิต 20 จังหวัดภาคอีสาน ตอนคิดถึงชุมชนท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการได้คุยกันนะครับในเบื้องต้นในระบบซูมนะครับ ในระบบ New Normal เริ่มขบวนนะครับ เราใช้สถานที่โรงแรม
ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับ ยโส อยู่ยโสแม่นบ่ครับ อยู่ยโสธร อยู่พญาคันคาก พี่น้องมาร่วมพิธีเปิดคาราวาน ขบวนคาราวานอีสาน 20 จังหวัด บ่ได้เดินทางไปนำเนาะครับ
ไม่ค่ะ
บ่ได้เดินเนาะ นี่แหละครับที่สิเดิน ตอนนี้เพิ่นกำลังนะครับ กำลังเปิดนะครับ เปิดพิธี
แต่ว่าก็มาจากพื้นที่ข้างนอกเท่านั้นเลยนะครับ แล้วก็พยายามที่ดูแล
เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็เริ่มขบวนแล้วล่ะ จักหน่อยก็สิไปแล้วครับ พญาคันคาก สวยงาม สวยงามนะครับ พบพ้อกัน เดี๋ยวเดินทางก็สิถ่ายทอดบรรยากาศให้ FC ได้เห็นอีกเทื่อหนึ่งครับ พี่น้องครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ